สวัสดีกันด้วยคน นี่เราก็อยู่กับช่อง เอวาเหมือนเดิม ซึ่งวันนี้เราไม่คิดว่าเราจะทำอะไรดี ช่างเถอะ น่าเบื่ออยู่ดี วันนี้ผู้ติดตามก็ลงไปสองคนแหละ ไป ตอนนี้ผมได้เล่นสาย ดาบนะ ผมเล่นสาย ผล ซึ่งผลนี้ก็เป็นระดับตึงอยู่ คนเขาใช้กันเยอะมาก แล้วก็เราจะมารีวิวกัน สกิลแรกของผลนะครับ
นอนได้แล้วนอน
เป็นแบบนี้ คือถ้ายังไม่ทำไม่ตื่นมันก็ไม่ขยับนะ มันจะแบบ ทีสอง อย่างนี้นะครับ ตอนที่ยังไม่ทำตึกก็จะแบบ มันจะไม่ขยับนะครับ มันแค่จะเอามือไปแบบปุ้ง ครับ สกิลสาม สกิลนี้ก็คล้ายๆเจ้าที่ยังไม่ตื่นนะครับ สกิล V สกิล V จะเป็นแบบวงกลมนะเวลาตื่น แต่พอยังไม่ตื่นจะเป็นแบบใบมีดนะ ก็ จบเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอให้ผู้ติดตามติดตามผมด้วย